สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีวันนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำเป็นแอปที่ จับคู่ลูกบอลแล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ ใครที่เป็นสายเกมแล้วอยากจะลองเล่นเกมนี้ก็ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ก็ เล่นไม่ยากนะคะ แอปนี้บอกเลยเล่นไม่ยาก เนี่ยเพียงแค่เรากดที่ลูกบอลที่มันตัวเลขเหมือนกันเนี่ยค่ะ นี่นะมันอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยเนี่ยมันเล่นอย่างเงี้ย แอปนี้ ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ การจ่ายเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท เนี่ยค่ะ พอเราเล่นได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นของรางวัลให้เรา ถ้าเราอยากได้เพิ่มเราก็กดดูโฆษณา อันนี้ขออนุญาตปิดละกัน เนี่ยค่ะ การเล่นจะเป็นแบบนี้ ไม่ยากนะ ไม่ยากให้เราสังเกตตัวที่มันเป็น เขาเรียกอะไร คะแนนตัวเลขตัวเลขเดียวกันอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็จิ้มเข้าไป นี่ไม่ยากไม่ยาก เมนูแอปไม่เยอะค่ะ หลักๆของแอปก็คือการเล่นเกมแล้วก็รับของรางวัลนี่ประมาณนี้ เมนูอื่นๆข้างบน ศึกษาเพิ่มเติมได้ตามนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจประจำวันหรือการแนะนำเพื่อน อันนี้คือภารกิจประจำวันนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ส่วนการแนะนำเพื่อนก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนการถอนเงินของแอปมันจะมีอยู่2อัน อันแรกก็จะเป็น ธนบัตร ซึ่งถ้าแอปไหนที่การถอนเงินมันมีทั้งธนบัตรแล้วก็เหรียญทอง ให้เราสังเกตดูนะคะว่าอันไหนที่มันเป็นยอดถอนน้อยๆ อันนั้นน่ะมันจะจ่าย แต่ถ้ายอดถอนที่แบบอุ้ยแป๊บเดียวก็ได้แล้ว 300-400 400-500 อย่างเงี้ย อันนั้นน่ะไม่จ่าย เพราะว่า ของฟรีอะค่ะ มันไม่มีอะไรได้ง่ายขนาดนั้น เราเล่นแป๊บเดียวเราก็ได้เงินเป็นพันเหรอ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะ ป่านนี้ประเทศไทยคงไม่มีคนจนหรอกมั้งคะ อันนี้นุชพูดถึงความเป็นจริงนะ ส่วนการถอนเงินอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหรียญทองเนี่ยอย่างอันเนี้ย เราจะใช้เหรียญทองในการถอน ซึ่งถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่10 บาท ซึ่งอันเนี้ยมันจ่ายแน่ๆ เพราะว่ามัน มันสมเหตุสมผลกับสิ่งที่เราสมควรจะได้ระหว่างการเล่นเกม เข้าใจใช่ไหม คือการเล่นเกมการหาเงินออนไลน์อ่ะ ถ้ามันได้เหมือนที่คำโฆษณาเขาบอกว่าเล่น3วันได้1,000เล่นวันละได้วันละ1,000 2,000อย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้ามันได้ง่ายขนาดนั้น ป่านนี้ประเทศไทยไม่มีคนจนหรอกค่ะ มันจ่ายนะ แต่ว่ามันจ่ายแบบ ที่มันสมเหตุสมผลน่ะ อย่างอันเนี้ย เราเล่นไปสะสมไปเขาก็จ่ายอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาท ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท แล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียม อันนี้มันจ่ายจริงนะคะ ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วการถอนเงินก็คือตรงนี้ที่เขียนว่าถอนเต็มจำนวน เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่งตรงนี้ อันนี้คือ การถอนจะเป็นแบบนี้ ส่วนการถอนเพิ่มเติมจะอยู่ด้านล่างนี่นะคะ เขาบอกว่าจะได้รับเงิน1 ถึง 7 วันทำการ แล้วก็ 1 วันสามารถถอนได้แค่วันละ 1 ครั้งเท่านั้น เล่นได้ ไม่ซีเรียส ไม่ได้ยาก เนี่ยค่ะ เกมเนี้ยเล่นแบบเนี้ย มันติดกันแล้วก็จิ้มเข้าไป ถ้าเราอยากได้เพิ่มเราก็กดดูโฆษณา ประมาณนี้ อันนี้ขออนุญาตปิดละกัน ใครที่เป็นสายเกม โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป แต่ถ้าเราไม่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราก็รอเว็บอื่นหรือแอปอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะ เว้นการหาเว็บหาแอปใหม่ๆนิดนึงก็ ขออภัยนะคะ แล้วก็ <laughs> แต่ว่าจะพยายามหามาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกัน ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ